สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5:20 นะครับ ก็ ออกจากบ้านแล้ว วันนี้จะเป็นการออกบูธ ที่สนามใจฟ้านะครับในงานMOL Supermark นะครับ รอบ เขาบอกว่า Final Round เนาะก็รอบ 24 ทีมสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะ เตะกันที่สนามใจฟ้าวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ ก็VPremium ไปออกบูธ นะครับ ออกบูธถุงมือ เหมือนเช่นเคย โอเค วันนี้ไปกับทีมงานค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ายังไง เดี๋ยวขับรถไปรับทีมงานก่อน โอเค เดี๋ยวเจอกัน ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่นัดหมายกับทีมงานละ วันนี้ขับมาทางวิภาวดี ก็มานี่แหละเดี๋ยวดูว่า ทีมงานเรามากันหรือยัง โอเค ไป ตอนนี้ก็อยู่กับทีมงานครบกันทุกคนแล้วนะครับนี่ทีมงาน โอเค ก็กำลังจะไปใจฟ้าละ เดี๋ยว ดูทางก่อน เดี๋ยวอัดคลิปไปเรื่อย
ลพบุรีซิตี้นะพี่สังเกตดีๆเนี่ยสามยอดเนี่ย
ๆลิงใช่ไหม อ๋อ ครับ นี่บูธตั้งเสร็จแล้วนี่ นี่ นี่ป้าย บูธ ตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ โอเคมากอยู่ที่เดิมใกล้ๆกับ สนามใหญ่ในสเตเดียม เดี๋ยวก็จะเดินดู บอลกันหน่อย ระวังว่าจะดี โอเค นี่เรามาดูหน้าร้านนี่หน้าร้าน นี่ป้าย เป็นไงบ้างครับสถานการณ์การขายของเราวันนี้
ก็ตอนนี้มีน้องๆจองไว้เยอะอยู่ น่าจะมาพรุ่งนี้น่าจะขายได้เยอะกว่าวันนี้นะครับ
ค่ะ โอเคเนาะ
ให้ข้อมูลไป
นี่ผู้จัดการ <laughs> โอเค นี่บรรยากาศนะครับวันแรก ที่บอลอาวุโสนานาชาติ นี่ อยู่ได้เลยนี่ ไปโต๊ะ ที่เป็นวันที่สองของ ซูเปอร์มาร์คนะครับ นี่ แข่งกันอยู่
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับสำหรับทีมที่เข้าไปทำการแข่งขันในรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับมีดังต่อไปนี้นะครับ
นี่
เวลา 11 นาฬิกาครับ
อันนี้เป็นอาวุโสนะครับ
สนามที่ 3 4 5 ครับ
นี่ ซุปเปอร์มาร์ค
สนามที่ 3 ครับ
ติดไมค์ถือไมค์ไปเป็นไงบ้าง <coughs> เกมนี้เป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีครับก็มันดี
เอายาวๆก็ได้เนาะ <laughs> เฮ้ยคลีนชีทแรกเล่นเลยโอเคนะ
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างใช้ถุงมือแล้วโอเคบ้างไหม
เข้ามือครับกระชับมือ
เฮ้ยจริงป่ะเฮ้ยอย่าอวยนะ
จริง ไม่แหวก
เฮ้ยพูดจริงแล้วก็ถุงมือเรานี่คือใจกล้ามากเลยนะที่แบบว่าแบบเดินมาถามว่าเราเดินไปถามเขาว่าแบบ กล้าใส่ลงไหมน้องกล้าใส่ลงเฮ้ยคือนายเจ๋งมากมั่นใจ เหรอเยี่ยมเพราะฉะนั้นตามสัญญานะครับ คลีนชีทเอาไปเลย
ครับ
ไป โอเค